สวินดีเพียรอายุ 51 ปี เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านจังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
คุณผู้ชมดูสิคะ
มาแล้ววันนี้
เคยเป็นทหารสื่อสาร เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ได้ที่
และเคยลักทรัพย์มาแล้ว
โอ้ได้มาเป็นกุเลยวันนี้ได้มาเป็นกุครับผม
เคยปล้นทรัพย์ด้วยในหลายท้องที่
ได้มาเป็นกุเลย
เคยก่อเหตุในสถานที่ราชการด้วย โอ้โห แต่ละคน
กินข้าวครับผมกินข้าว
แล้วเขารู้จักกันในเรือนจำค่ะ พ้นโทษออกมาเลยนัดกัน
ถึงห้องแล้ว
รวมตัวกันเพื่อมาร่วมกันก่อเหตุ
ของฟรีเช่นเคยของฟรี
แล้วมาจากทุกที่เลยนะกรุงเทพต่างจังหวัดอะไรไปก่อเหตุได้ทรัพย์สินมาเอาไปขายแล้วได้เงินมาแบ่งกัน
ของฟรีเช่นเคย ไข่ต้ม
แล้วก็นัดกันมาก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ข้าว
สุดท้ายเนี่ยถูกจับ
ผัดกุ้งเชียง
ยกแก๊งค่ะ
แต่จะเข็ดหรือเปล่า ใช่ไหม
ก็กลัวเหมือนกันพี่อุ๋ยติดคุกไม่เท่าไหร่แล้วติดคุกด้วยกันจะไปรวมหัวกันวางแผนอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวก็ออกมาพร้อมๆกันนั่นแหละใช่ไหมก็ต้องไม่ลดโทษนะทำผิดซ้ำอีกใช่ไหมฮะไม่คิดทำมาหากินเลย
อ๋อ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับมีไอ้หนุ่มสักลายคนหนึ่งนะครับทำเนียนนะฮะ
ที่มาช้ามือถือขัดข้อง
ลูกค้า ในร้านทำเป็นชั่วโมงพอตกดึกเนี่ยปีนเข้าร้านเขา ถือลิ้นชักฉกเงินไปได้ไป 20,000 นะฮะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านนะครับ
ดูลาดเราก่อน
29 นาที ของวันที่ 26 ที่ผ่านมานี่นะฮะคลินิกแห่งหนึ่งนะครับแถวอ่อนนุชนะครับสุขุมวิท 97 นะฮะเป็นซอยสุขุมวิท 97 ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อแขนยาวหมวกไหมพรมนะครับใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าที่มือกับที่คอเนี่ยจะเห็นรอยสัก
ไอ้พวกปัญญาอ่อน มันเยอะแถวนี้นะ
นะแต่ว่ากล้องวงจรปิดจะเป็นภาพตอนมืดนะฮะมันจะออกขาวดำหน่อยนะครับแต่เห็นชัดเลยก็คือรอยสักที่มือกับที่คอ
ก็เลยต้องดูก่อน ว่า จะลงได้ตอนไหน
เนี่ยแต่เห็นหน้ากับคิ้วเห็นตากับคิ้วจะจำได้ ต่อให้ใส่หมวกใส่แมสอย่างนี้นะครับ เอาโทรศัพท์มือถือเปิดไฟฉายนะครับ แล้วก็รื้อค้นลิ้นชักนะ แล้วก็หยิบของเนี่ยใส่กระเป๋ากางเกงไปใช้เวลาก่อเหตุอยู่1 นาที แล้วก็เดินออกไป
หลวงพ่อพัดหลวงพ่อรวยครับผม
จากจุดตรงนี้นะ
นี่
ผู้จัดการร้านให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
อย่างนี้เลย
ผู้ชายคนนี้จำได้เลย
แต่เก็บไว้
มาเป็นลูกค้าที่ร้าน
ก่อน
นะมาทำเล็บ
ให้ถึงเวลาก่อน
มาทำอยู่นานชั่วโมงกว่าเหมือนกับมานั่งสังเกตการมาดูลาดเลา
ดูนี่
แล้วตอนตี 3 กว่าๆนี่ฮะตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับ ของวันที่ 26 ธันวาคมก็ปีนร้านขึ้นมานะครับ ทีแรกเนี่ยปีนทางร้านน้ำชาข้างคลินิกเข้ามาก่อนแล้วก็
ตัวนี้คือกินข้าว
ไปกินข้าวต่อนะฮะเข้ามารื้อค้นลิ้นชักตรงนี้
ซักผ้าอาบน้ำนอน
ได้เงินไป 20,000 กว่าบาทนะครับที่สำคัญก็คือประตูที่คนร้ายเปิดเข้ามา เป็นประตูที่ทางร้านไม่ได้ใช้งานนะ ขนาดพนักงานในร้านยังไม่รู้เลยว่ามีประตูตรงนี้อยู่นะครับ
ไม่แน่ใจว่าเขามาเปิดเหมือนเขาทำทีมาเป็นคนไข้แล้วมาเปิด
ได้ไข่ต้มมาไข่ต้ม
หรือเปล่าเพราะว่าเราอะล็อกเป็นกลอนนะคะ
เหลือลูกเดียว
ลูกบิดอะค่ะ
ไว้พรุ่งนี้
ค่ะ